งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
นักเรียน
สวัสดี
ปลาหมึกเธอหนวดโผล่หมดแล้ว เอาไปเอาตัวใหม่ไป
ขอบคุณค่ะ
หนูไม่มีแม่แล้วค่ะ
ครูจะเป็นแม่ให้เธอเอง
การเกษียณอายุราชการ ไม่ใช่เกษียณอายุการทำงาน แต่ละท่านก็ยังคงสามารถทำงาน หรือทำประโยชน์ต่อไปได้ มองการเกษียณเป็นโอกาสทำให้มีโอกาสทำตามที่ใจตนเองต้องการ มีโอกาสสร้างประโยชน์ให้สังคมและประเทศชาติอย่างอิสระมากขึ้น เรามาชุมนุมพร้อมกันณที่แห่งนี้ เพราะเรามีความปรารถนาดี ที่จะร่วมกันแสดงมุทิตาจิต แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอธาตุพนมทุกท่าน ซึ่งได้เดินทางบรรลุสู่จุดหมาย ครบวาระแห่งพันธเกียรติยศ ในปีพุทธศักราช 2563 นี้ ณ ขอบฟ้ามีรุ้งประดับฟ้า ยามทิวา อาทิตย์ส่องรัศมี ยามกลางคืนประดับดาว ราวมณี ความงดงามคือความดีประดับชน เกียรติศักดิ์แห่งครูผู้สร้างศิษย์ ดังอาทิตย์แจ่มจ้ากลางเวหน รัศมีเจิดจำรัสในใจคน พระคุณพ้นรำพันพรรณนา เพราะเส้นทางเกียรติยศปรากฏเลิศ แสนประเสริฐอุดมการณ์แห่งคนกล้า ความเป็นครูสร้างคนกี่คนมา กี่คนดีพัฒนาประเทศไทย ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไป แต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางช็อกใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน บ้านหลังนี้มีรักอุ่นไอรัก เป็นที่พักใจกายไม่หมองมน บ้านหลังนี้มีพี่น้องปองกมล บ้านหลังนี้ทุกคนยังผูกพัน ไม่อยากเอ่ยคำลาว่าลาจาก มีแต่เอ่ยคำฝากจากใจมั่น ว่ารักอาลัยพี่ทุกคืนวัน หากคิดถึงกันและกันจงมาเยือน
ตั้งแต่วันที่พวกเรานั้นรู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บ่นแต่ละคำระ คายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจครู ผิดอะไรนิดเดียวครูเห็นเป็นเรื่องยาวบนจนใครก็ดึงไม่อยู่ พวกเราเองก็เลยรวมหัวตั้งชื่อครูเรียกคุณครูว่าครูกระดาษทราย แต่ครูคะรู้ไหมที่ครูคอยว่าเรา ดุเรา อยู่ทุกวัน ครูคะรู้ไหมกระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี อยากให้วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพราะครู แต่ครูคะรู้ไหมที่ครูคอยว่าเรา ดุเรา อยู่ทุกวัน ครูคะรู้ไหมกระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี
อยากให้วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพราะครู อยากจะบอกเรารักครู คุณครูกระดาษทราย